แต่ว่าในช่วงของวันเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะติดตาม
อืม
เรื่องของผลการคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกันแล้วว่าแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเป็นพันผือบางแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งก็คือที่สังคมจับตามองก็คือกรณีที่มีนักการเมือง
ครับ อืม
ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนี่แหละในการที่จะลงคะแนนเสียงแล้วก็อยากจะถ่ายรูปนั่นนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
แล้ว อ่า
ให้ลูกน้องถ่ายให้หรือว่าใครถ่ายให้ก็แล้วแต่
เอ๊ะแต่มันทำไม่ได้นะแบบนั้น
ถ้าเกิดท้ายจากโหนกน้วยนั่นได้แหละแต่ถ้าเกิดเข้าไปท้ายหลังจากเส้นกันสีเหลืองที่ทางกกตเขาขีดไว้
ได้แต่ ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะก็คือเป็นกรณีที่มีนักการเมืองถ่ายรูป
อืม
ในหน่วยเลือกตั้งซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งไปแจ้งเตือนว่าตรงนี้ถ่ายรูปไม่ได้นะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องของการก่อเหตุทำร้ายร่างกายขึ้นมาในภายหลังนั่นก็คือสจ.ก๊อฟที่หลายๆคนติดตามข่าวกันอยู่แล้วนะคะซึ่งสสสสสงขลาล่าสุดเนี่ยก็มีการพาลูกชายหรือว่าสสก๊อฟเนี่ยเข้าไปมอบตัวแล้วค่ะในคดีรุมทำลายตำรวจกลางหน่วยเลือกตั้งค่ะ
อืม เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ความคืบหน้ากรณีนายศิราดนัยพลายดวงหรือว่าสจ.ก๊อฟเป็นสจ.เขตเจ็ดจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกชายของนายสมยศพลายดวงหรือว่าโกทึกสสเขตสามจังหวัดสงขลาส่งลูกน้องเนี่ยไปรุมทำร้ายดาบตำรวจนี่สาธิตคงเทพซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาและวันเลือกตั้งเลยก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะว่าไม่พอใจที่ไปโทกห้ามถ่ายรูปในหน่วยเลือกตั้ง
ครับ อืม
ก่อนที่ทางตำรวจจะสืบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายศาลหมายจับซ่อจอก๊อบกับลูกน้องอีกเจ็ดรายค่ะ
อืม ซึ่งก็สามารถจับกุมได้แล้วเนาะนะครับส่วนหนึ่งนะครับล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของไหลว่านี้ครับที่สภ.เมืองสงขลานะครับนายส้มยอดปลายดวงหรือว่าโกทึกสสเขตสามจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้พาสจก๊อบลูกชายเนี่ยเดินทางมาที่สภ.เมืองสงขลาพี่ทอมโบเพื่อเข้าติดต่อข้อมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับหลังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาในข้อหารวมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ในโดยการใช้กำลังเนี่ยประทุษร้ายครับโดยใช้อาวุธรวมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือว่าได้กระทำตามหน้าที่โดยเป็นผู้ชายหรือให้กระทำความผิดนะครับโดยสจก๊อฟเนี่ยเดินเข้าห้องสอบสวนเพียงคนเดียวด้านนายส้มยอดปลายดวงเนี่ยได้พูดกับผู้สื่อข่าวนะครับเพียงสั้นๆระบุว่าพาลูกชายมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและก็ยืนยันจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งคดีดังกล่าวนะคะก็มีได้การขออนุมัติศาลจากจังหวัดสงขลาเนี่ยออกหมายจับทางแม่แดนเจ็ดรายก็คือจับกุมวันเลือกตั้งเลยวันที่สิบเอ็ดพอเกิดเหตุปุ๊บจับกุมห้ารายเลยก็คือนายพงเทพหรือว่านึงฟรีดอมวาดวิไลอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะแล้วก็นายระพีพงษ์หรือว่าออนสวัสดิ์ชูแก้วอายุสี่สิบปีแล้วก็นายนุ่มเซกหรือว่าข้าวทองซีอายุสามสิบสี่ปีค่ะรวมถึงนายจักรพงศ์หรือว่าจักรเทพชุ่มอายุสี่สิบห้าปี
อ๋อ วันนั้นเลย ครับ
แล้วก็นายสรายุทธหรือว่าน็อตนุชัยแก้วอายุสามสิบสองปีค่ะ
ล่าสุดเลยว่านี่ครับมอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งรายก็คือนายศิระดนัยหรือว่าสจก๊อฟพลายดวงนะครับอายุยี่สิบแปดปีรายการอย่างลบนี้อีกหนึ่งรายก็คือนายยศสรันหรือว่าบังใจสง่าบานโขครับอายุสามสิบแปดปีซึ่งก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
อืม นั่นก็เป็นภาพนะคะที่ทางสจ.ก๊อฟนะคะเดินทางเข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ตำรวจค่อนข้างจะทำหน้าที่ได้รวดเร็วเหมือนกันนะคะหลังจากเกิดเหตุปุ๊บก็คือสามารถติดตามจับกุมห้าราย
รวดเร็วครับ อืม
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดี
ได้ทันทีทันใดเลย
มันค่ะแล้วก็ล่าสุดสุดท้ายก็ สสโกทึกนะคะสสเขตสามก็พาลูกชายมามอบหมดมอบตัวเพิ่มเติม
อืม มา อืมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะนะครับทีนี้
ใช่ค่ะก็เรื่องนี้ก็ทำให้หลายๆฝ่ายโดยเฉพาะตำรวจเองก็ทำงานกันอย่างแข่งขันเพื่อจะทำให้เป็นคดีตัวอย่างว่าไม่มีใครสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็ดำเนินการอย่างถูกต้อง
อืม